เลยเหรอคะคุณเก่งมากเลยนะเนี่ยก็ยังว่าละค่ะฉันไม่ได้เก่งหรอกแต่ฉันไม่มีใครให้พึ่งฉันก็เลยต้องพึ่งตัวเองแบบนี้นี่แหละค่ะมันถูกต้องที่สุดแล้วและพอธนาได้ยินแบบนั้นก็เริ่มเข้าใจทุกอย่างรีบยื่นเงินให้ที่มันเกินราคาไข่เจียวพอนิชาเห็นก็รีบปฏิเสธคุณจ่ายค่าอะไรคะข้าวไข่เจียว40 บาทเองนะทำไมคุณให้มาเยอะขนาดนี้ล่ะคือผมอยากช่วยคุณมากนะคะแล้วคุณก็เก็บไว้เถอะถือว่าเป็นกำลังใจให้คนขยันก็แล้วกันพอนิชาได้ยินแบบนั้นก็ยอมรับเงินฉันขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉันแล้วต่อมาฟ้าก็ได้มาฝึกงานในบริษัทของธนาพอฟ้าเห็นธนาก็รีบแนะนำตัวทันทีสวัสดีค่ะพี่ธนาหนูมาฝึกงานยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะซึ่งธนาที่เป็นรุ่นพี่ของฟ้าก็หันมาตอบกลับยินดีต้อนรับนะฟ้าก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะและในขณะนั้นนิชาก็เดินเข้ามาพอฟ้าเห็นก็รีบถามอ้าวพี่นิชาพี่ทำงานที่นี่เหรอฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะใช่พี่ทำงานที่นี่แหละว่าแต่เธอเถอะมาฝึกงานเหรอก็ใช่นะสิหนูไม่คิดเลยนะว่าพี่จะได้ทำงานที่เดียวกันกับพี่ธนาซึ่งธนาเห็นว่าทั้งคู่รู้จักกันก็รีบชมนิชานี่ฟ้ารู้ไหมนิชาเป็นพนักงานที่ตั้งใจทำงานมากเลยนะและพี่ก็ไว้ใจงานเขาทุกอย่างเพราะเขาว่าทำงานออกมาได้ดีจริงๆแล้วฟ้าก็รีบหันมาถามพี่ตัวเองพี่นิชาถามจริงเถอะพี่สนิทกับพี่ธนามากขนาดนั้นเลยเหรอไม่หรอกเราก็แค่ทำงานด้วยกันคุณธนาเขาเป็นเจ้านายส่วนพี่ก็เป็นลูกจ้างตามปกตินั่นแหละก็ดีค่ะและพี่ก็อย่าคิดใฝ่สูงเกินตัวนะเพราะว่าพี่ธนาเขาไม่มีทางมองคนแบบพี่ได้หรอกและพี่ก็หัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะด้วยพอนิชาโดนฟ้าแซะแบบนั้นก็นิ่งแต่ก็ไม่ตอบแต่ก็รู้ทันว่าฟ้าต้องชอบธนาแน่ๆและหลังจากนั้นธนาก็เที่ยวไล่เที่ยวคือจีบนิชาเรื่อยๆและวันหนึ่งธนาก็มาส่งนิชาที่บ้านพอมาถึงบ้านธนาก็ยื่นของให้นี่ครับขอขอบคุณไว้วันหลังผมมาส่งคุณอีกนะครับได้ค่ะขอบคุณคุณมากนะคะคุณธนาแล้วก็ขับรถกลับดีๆล่ะครับแล้วเจอกันที่ทำงานนะคะพอพูดจบธนาก็ขับรถออกไปส่วนแม่กิ่งเห็นผู้ชายมาส่งนิชาก็ออกมาพูดต่อหน้านิชาผู้ชายคนเมื่อกี้ใครเขาเป็นเจ้านายของหนูเองค่ะและเขาก็แค่มาส่งเฉยๆซึ่งฟ้าพอเห็นธนามาส่งก็ไม่พอใจเจ้านายเหรอพี่ก็บอกแม่ตรงๆไปสิว่าเขาคือผู้ชายรวยๆที่พี่อยากจับเขาอะซึ่งนิชาไม่ทันตอบแม่ก็เสริมกลับทันทีเหมือนกันนี่นิชา